แทนสวัสดีนะคะทุกคนทุกท่าน <laughs> ยายจ่อยออกมานั่งคุยข้างนอกค่ะวันนี้ โอ้ยไปเดินเล่นกับสามีมาเนาะ แล้วยายจ่อยก็เลยขอแวะ <laughs> แวะคุยแวะทักทาย แวะสวัสดีนะคะยายจ่อยขอสวัสดีอีกครั้งนะคะ ทุกคนทุกท่าน ซึ่งวันนี้ก็ยายจ่อยไม่มีอะไรหุยหนาว หนาว <laughs> ในขณะที่ยายจอยนั่งอยู่นี่ก็คือรอบนี่คือหิมะค่ะ หิมะลงน้อยๆอ่ะไม่มากเนาะก็คือ ยายจอยอยากจะมาบอกข่าวดีสำหรับยายจอยนะคะ <laughs> ยายจอยก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ ก็คือสามียายจอยเนาะสามียายจอย แกบอกว่าเออ วันเกิดเนี้ย ฉันจะให้ของขวัญนะ อะไรประมาณนั้น เพราะว่าเราจะได้ของขวัญปีใหม่ทุกปีเนาะแล้วคราวนี้ก็โอเคเขาก็บอกว่าเออ จะให้ของขวัญอะไรเนาะ แล้วคราวนี้ยายจ่อยก็ลุ้นนะคะลุ้นว่าของขวัญปีนี้ของยายจ่อยนั้นมันคืออะไรเนาะวันจันทร์นี้เขาบอกว่าวันจันทร์โอเคนะ วันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันพรุ่งนี้ สามียายจ่อยจะให้ของขวัญอะไรกับยายจ่อยนะคะ เพราะว่าจะมีตามเทศกาลเนาะที่ว่าเราได้ของขวัญอย่างเช่นอ่ะแจ็คเก็ตตัวนี้ยายจ่อยก็ได้มาได้ของขวัญนะคะ <laughs> ได้ของขวัญจากสามีนะเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะตอนที่ได้แจ็คเก็ตตัวนี้มาประเพณีที่นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะของขวัญแต่ละปีแต่ละวาระของแต่ละเทศกาลเนาะอ่าฮะแล้วคราวนี้ก็มาถึงวาระของขวัญวันเกิด <laughs> ซึ่งยายจ่อยก็ลุ้นมากนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ว่าเราจะได้ของขวัญได้อะไร เพราะว่าของขวัญมันจะต้องเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็มีความหมายสำหรับเราอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งว่าเออหรือว่าด้วยเรื่องของขวัญเนาะ <laughs> ยายจ่อยก็เหมือนเด็กนะคะเด็ก <laughs> ดีใจจะได้ของขวัญนะ ก็คือดีใจเพราะว่าการที่เราจะได้ของขวัญน่ะมันก็ไม่ง่ายนะคะ ส่วนที่ว่าเราใช้ชีวิตประจำวัน เราใช้จ่ายประจำวัน เราจะซื้อของใช้ส่วนตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้คือเราได้ประจำแต่อันนี้เป็นของขวัญนะคะ <laughs> มันก็ต้องพิเศษใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เอาไว้รอพรุ่งนี้นะคะยายจ่อยจะมาให้ดูว่าของขวัญที่ป้าสามียายจ่อยจะให้ยายจ่อยนั้นมันคืออะไรนะคะ แต่เขาก็มุบมิบมาแหละ เขาก็บอกว่าเออ มันเป็นของขวัญ ฉันคิดว่าเธอจะต้องชอบอะไรประมาณนี้ ฉันคิดว่าเออ เธอน่าจะได้แล้วล่ะอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ <laughs> ซึ่ง ซึ่งยายจ่อยก็ลุ้นว่ามันคืออะไร ก็คือมันเป็นความตื่นเต้นนะคะก็คือเขาพูดให้เราลุ้นอะให้เรามีความคิดว่าเอ้ยมันคืออะไรอะไรประมาณนี้เนาะอ่าฮะ ซึ่งยายจ่อยก็อยากจะออกมาเล่าถึงความตื่นเต้นในแต่ละประเด็นในแต่ละอย่างของยายจ่อยเนาะแล้วส่วนเรื่องช่องนะคะ ช่อง YouTube ที่ยายจ่อยทำเนาะยายจ่อยขออธิบายในช่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คืออธิบายว่าช่องนี้คือช่องยายจ่อย story ใช่ไหมคะ แล้วยายจ่อยเนี่ยก็สร้าง ช่องรัชนนท์ขึ้นมาอีกช่องหนึ่งเพื่อที่ว่าช่องนั้นน่ะ จะเป็นการที่ว่า support น้องรัชนนท์โดยส่วนตัวนะคะ แต่ช่องนี้ช่องยายจ่อยเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสร้างรายได้ได้ขึ้นมาจริงๆยายจ่อยก็จะเอาเงินที่เป็นรายได้เนี่ยสมทบกับเงินเก็บออมของยายจ่อยเนาะเอาไปทำบุญนั่นคือความคิดของยายจ่อยยังเน้นหนักอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนช่องน้องรัชนนท์ รัชนนท์ story นะคะ ที่บางคนบางท่านอาจจะได้ติดตามทั้งสองช่องเนาะก็จะงงๆว่าเฮ้ยทำไมอ่ะคนเดียวกันก็ทำทำไมทำถึงสองช่องอะไรประมาณนั้น คือช่องน้องรัชนนท์ยายจ่อยสร้างมาเพื่อที่ว่า เอาไว้ตามติดชีวิตน้องรัชนนท์นะคะ คือน้องรัชนนท์เนี่ยเป็นหลานของยายจ่อยเอง เป็นลูกของลูกชายของยายจ่อยนะคะ แล้วยายจ่อยเนี่ยรับน้องรัชนนท์มาเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งความหวังของยายจ่อยก็คือรอนะคะ รอน้องรัชนนท์แล้วก็ลุ้นนะคะ ลุ้นน้องรัชนนท์คือให้เขาได้มาอยู่กับยายจ่อยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือรับมาเป็นบุตรบุญธรรมเลย มาใช้ชีวิตที่นี่มาเติบโตที่นี่นะคะ นั่นคือเรื่องของน้องรัชนนท์เอาไว้ ที่ยายจ่อยทำช่องน้องรัชนนท์ก็เพราะเหตุผลนี้ ถ้าเกิดว่าช่องน้องรัชนนท์นะคะ สร้างรายได้ได้ใช่ไหม อันนั้นน่ะก็คือรายได้นั้นจะไป support น้องรัชนนท์โดยส่วนตัวนะคะ คือไม่เกี่ยวกับยายจ่อยค่ะ ยายจ่อยแค่เป็นผู้ทำผู้สร้างแล้วก็ผู้ดูแลนะคะ ก็คือมันเป็นทุนการศึกษาหรือว่าอะไรเกี่ยวกับน้องรัชนนท์ในการใช้ชีวิตที่นี่นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ <laughs> ยายจ่อยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้ มาลุ้น ว่าของขวัญยายจ่อยคืออะไร แล้ว เรื่องน้องรัชนนท์ยายจ่อยก็ลุ้นว่าน้องจะได้มาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ยายจ่อยก็เลยดูแลช่องดูแลทำกิจกรรม ลงช่องน้องรัชนนท์ไปก่อนนะคะ อันนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจฝากกดติดตามทั้งสองช่องนะคะ เพราะว่ามันคนละเรื่องคนละอรรถรสกัน แต่ตอนนี้มันก็คล้ายๆกัน คือมันเป็นกิจกรรมของยายจ่อยเนาะที่เอาไปลงไว้อะไรประมาณนี้นะ อ่าฮะ แต่ถ้าหากว่าน้องได้มาจริงๆอย่างเงี้ยก็คือจะได้ติดตามชีวิตของน้อง เพราะตอนนี้ไม่มีใครส่งคลิปวิดีโอมาให้ยายจ่อย เพื่อที่จะลงช่องของน้องเนาะยายจ่อยก็เลยต้องทำเกี่ยวกับตัวยายจ่อย เพื่อให้มีการเคลื่อนไหวในช่องโอเคนะคะ เข้าใจตามนั้นเนาะฝากติดตามทั้งสองช่องนะคะ ถ้าใครมาเจอคลิปยายจ่อย ฝาก ติดตามทั้งสองช่องนะคะ ช่องน้องรัชชานนท์ story และช่องยายจ่อย story นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้กด Subscribe ให้ยายจ่อยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ